สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันทำงานอีกหนึ่งวันนะครับ หลังจากที่ฝนตกไปนะครับ ก็บรรยากาศเช้านี้นะครับ ก็แดดเริ่มออกแล้วนะครับ อากาศดีมากครับ ความชุ่มฉ่ำมาแล้วนะครับ แดดเริ่มออกแล้วนะครับ อากาศสดชื่นมากเช้านี้นะครับ ความชุ่มชื้นนะครับ มาต้นมงต้นไม้นะครับ มีความเขียวขจีนะครับ ต้นไม้เริ่มมีสีเขียวมาแล้วนะ ไปทำงานด้วยกันครับ บรรยากาศเช้านี้ เนี่ยครับ สภาพหลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับ แล้วก็เมื่อวานแล้วก็เมื่อคืนนะครับ ตอนนี้ก็คือความชุ่มฉ่ำความชุ่มชื้นก็มีนะครับ อากาศค่อนข้างจะเย็นสบายนะครับ สดชื่นมากเนาะ แต่ไม่แน่นะครับ วันนี้ฝนอาจจะตกอีกก็ได้นะครับ วันนี้นะครับ มีสินค้าไปส่งด้วยนะครับ อันนี้ปลาส้มครับ ปลานิลรากข้าวคั่วนะครับ มีไปส่งให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ก็งานหลักก็มีนะครับ งานเสริมก็มี ก็พอได้เป็นค่ากับข้าวเล็กๆ น้อยๆ นะครับ อีกอันนึงนะครับ มีสินค้าอีกตัวหนึ่งที่เอาไปส่งก็คือ เนี่ยครับ สบู่ส้มใสนะครับ แบบถุงเติมนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าประจำนะครับ ก็นัดส่งเย็นนี้ ก็พอได้ค่ากับข้าวเนาะ บรรยากาศดีมากครับทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศเช้าๆ นะครับ บรรยากาศดีมากครับ หลังจากฝนตกนะ อันนี้เมฆครึ้มๆ ก็มีมาเรื่อยๆ นะครับ บรรยากาศดีมากครับ เช้าๆ ฟินมากครับทุกคน อากาศดีมากวันนี้ ภาพมันอาจจะสั่นนะครับ ทางมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่